มีอะไรไหมจ๊ะ อันนี้เป็นแมวที่พูดภาษาเกาหลีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ ซอย เกาหลีทาวน์ นะครับผม หรือ สุขุมวิททาวเวอร์นั่นเองนะฮะ
ว้าว
ร้านจังวอนเป็นร้านปิ้งย่างนะครับ มีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัว ถัดมาเป็นร้านกิมกุลนะครับ และสูตรเด็ดร้านนี้ก็คือไก่ทอดซอสเรดบูครับ วิธีการมาที่นี่ก็ง่ายมากนะครับ มาโดยรถไฟฟ้าลงสถานี บี ที เอส อโศกครับ แล้วออกประตูหมายเลขสองครับ เดินมาไม่ถึงห้านาทีก็ถึงแล้วครับ
ซอยนี้ก็จะมี อาหารเกาหลีหมดเลย นี่ดูครับดูก่อน หน้าตาอย่างนี้ครับ คนชอบชื่นชอบอาหารเกาหลี แนะนำเลยนะฮะ แถวนี้เยอะเลย อ่าเนี่ยเป็นคูเล่นะเป็นพวกเนื้อ พวกบุฟเฟ่บาร์บีคิวฮะ ชอบกินทงคัตสึบรรยากาศคล้ายๆเดินที่โซลไหมฮะ ไม่ใช่นะ เอาเดินนิดเดียวพอนะ
เริ่มเดินไปเรื่อยๆก็เริ่มสังเกตแล้วล่ะครับ ทำไม มีคนพูดภาษาเกาหลีกันเยอะเลยนะฮะ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่คนไทยครับ แต่ยังมีคนเกาหลีด้วย รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่นี่หน้าตาเกาหลีมาก เหมือนดุจดังออกมาจากซีรีส์เกาหลีกันเลยทีเดียวนะครับ ร้านนี้เป็นร้านสโลแมนนะครับ ร้านนี้ก็จะมีสองชั้นนะครับ เมนูเป็นพวกซุป กระทะร้อนและปิ้งย่างครับ ถัดมาเป็นซังกิซิกพุมนะครับ นำเข้าอาหารเกาหลีครับ
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบซุ้มเกาหลีนะ เป็น บันไดลงไปข้างล่างอีก มีทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะ ข้างล่างเป็นที่จอดรถนะ ตรงนี้ก็เป็นอาหารเกาหลีทั้งหมดเลย ถ้าคุณชื่นชอบที่นี่ตอบโจทย์คุณเลยครับ ยังไงผมก็ต้องขอไปก่อนนะครับ